กราบสวัสดี FC ผู้ที่รอการตักปลาทุกๆท่านครับ มาเรามาตักปลากันดีกว่านะครับ อุปกรณ์ใหม่ของผมมาแล้วนี่โอ้ยอุปกรณ์จ๋ากี่ตัว
กี่ตัวเห็นละสอง เอ้ย
เอ้ย ทีนึงเราต้องได้ถึงห้า
ห้าหกตัว ห้าหกตัวอยู่นะ
เอ้ยอ้าว
อ้าว กระโดดไปแล้ว
เดี๋ยวมึงแล้วลูกอ้าว
เออ
เมื่อกี้กระโดดออกไปตัวหนึ่งนะ ก็เท่ากับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว เอ้า มาต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาลุ้นรอบนี้กัน จะมีให้หรือเปล่า โอ้ยอุปกรณ์ใหม่ยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับผม พวกแบ่งมาให้ บอกตาอาร์ตเอาแบบนี้ ที่อื่นก็ได้กันเยอะแยะ
มีไหม โอ้ยโอ้โดยกระโดด
ด้า อาจ้า อาจ้าอาจ้าเอ้ยโอ้ย
โอ้โหย
รอบนี้ได้เยอะ
ได้เยอะเลย
เอ้ามันต้องได้สิ
เอาเอาขัดกับไว้ตรงนั้น เอาเอาเอาเดี๋ยวกระโดดอีก อ้าวกระโดดอีกหนึ่งออกไปแล้ว
เอาเอา
เอา
เอา
โอ้โหใหญ่ๆ
แม่ทำท่าไม่ค่อยถูกนะครับ อุปกรณ์ใหม่แหม
จะเก้งก้างนิดนึง
กี่หน่วยรอบนี้เอ้ยเยอะเว้ย
อุ้ยได้หลายตัว เมื่อกี้กระโดดไปอีกหนึ่งอ่ะ
ไปออกด้วยเหรอ
อ่ะกระโดดออกไปแล้วหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ย รอบนี้ซับไปเจ็ดตัวเลย
หืมเจ็ดตัวเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดกับเมื่อกี้นี้หกเจ็ดกับหกสิบสามตัวแล้ว โอ้ย สงสัยจะต้องตักอีกทีหนึ่งโอ้ย สนุกเว้ย เอาต่อ